สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอีฟในช่อง Evelyn Brows House อีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในช่องอีฟนะคะแล้วก็ยังไม่รู้จักกันก็ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะคะ ชื่ออีฟนะคะเป็นช่างสักค่ะแล้วก็เป็น PMU Master นะคะงานเรียบร้อยแล้วนะคะก็อยากมาทำคลิปพูดคุยกับทุกคนในเรื่องของสุขภาพของอาชีพช่างสักกันค่ะหลายๆคนอาจจะคิดว่าการทำงานเป็นช่างสักมันเป็นงานที่ค่อนข้างแบบว่าเหนื่อยน้อยเนาะก็คือแบบแค่วาดรูประบายสีหรือว่าแค่แบบทำอะไรอย่างเงี้ยมันดูชิลจังเลยมันเป็นดูเป็นงานศิลปะที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องใช้ร่างกายอะไรเยอะแต่จริงๆแล้วอะค่ะอาชีพช่างสักนะไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักตาสักปากนะคะอาชีพเกี่ยวกับการเสริมความงามนะคะหรือว่าเป็นช่างสักที่เป็นช่างสักลายจริงๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้แรงงานมากๆเลยนะใช้แรงงานยังไงนะคะก็คือเราต้องใช้สายตาในการจ้องมองหน้างานที่เราดูนะเวลาเราสักไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักปากอะไรอย่างเงี้ยคือบริเวณไหนที่เราสักเราก็จะต้อง มองใช่ไหมคะแล้วคือมันไม่ได้มองธรรมดามันคือเป็นการเพ่งอะไรเงี้ยเหมือนเวลาทำคิ้วลายเส้นอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้อง stroke เครื่องให้มันแบบว่า create เส้นทีละเส้นอะไรเงี้ยดังนั้นเราจะต้องจ้องเราจะต้องเพ่งตลอดเวลาดังนั้นสายตาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆกับช่างสักนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องดูแลสายตาของตัวเองมากๆตัวอีฟเองเพิ่งจะมาใส่แว่นก็คือตอนมีลูกนะคะก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงแล้วก็อายุที่เยอะขึ้นด้วยและอีกอย่างหนึ่งอีฟทำงานนี้มานานด้วยนะคะสายตาก็เลยเปลี่ยนไปสิ่งสำคัญของช่างสักที่จะต้องดูแลก็คือว่าเวลาทำงานเนี่ยจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่มันมีแสงสว่างเพียงพอนะคะแล้วก็ต้องพักสายตาบ้างคือระหว่างเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่า1เคสทำ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องพักบ้างนะคะใช้เวลาแบบประมาณสักครึ่งชั่วโมงมองไปไกลๆอะไรเงี้ยหลับตาพักสายตานิดนึงเพื่อเป็นการให้เขาไม่ได้ทำงานแบบว่าจนเหนื่อยเกินไปทิปหนึ่งสำหรับอีฟเวลาอีฟทำงานเสร็จอีฟจะแบบชอบหลับตาเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็น iPad อะไรเงี้ยที่แบบว่าค่อนข้างเย็นนะคะก็คือโปะตาทำให้เหมือนกล้ามเนื้อตาเขาได้ผ่อนคลายนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืออีฟจะใช้น้ำแข็งก็คือจะมีแบบเป็นน้ำแข็งคิ้วแบบเนี้ยที่บ้านอะไรเงี้ยหลังจากเวลาล้างหน้าอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนวดบริเวณรอบดวงตาให้เหมือนแบบว่ามันรู้สึกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนการเริ่มทำงานแล้วก็หลังจากกลับบ้านก่อนนอนอะไรอย่างงี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งนะน่าจะเป็นโรคที่หลายๆคนอะเคยเป็นหมายถึงว่าช่างสักเคยเป็นไม่ใช่แค่ช่างสักอย่างเดียวนะคะที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นั่นก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองอีฟเองมีนิสัยอย่างหนึ่งที่แบบว่าต้องแก้ไขซึ่งก็ได้แก้ไขนิสัยนี้มาแล้วเพราะว่าเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบจนแบบว่า เป็นไข้แบบไม่สบายหนักมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอีฟจะไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำจนกว่าเราจะทำงานงานนึงเสร็จซึ่งงานหนึ่งงานนะคะบางทีถ้าสมมติว่าเป็นงานที่มันเล็กๆอะไรเงี้ย1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคนซึ่งจริงๆชั่วโมงเดียวก็ไม่ควรอั้นแล้วนึกออกปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นงานที่มันใหญ่ๆแล้วเราต้องทำใช้เวลานานๆอะไรเงี้ยค่ะเกิน 3-4 ชั่วโมงอีฟก็จะนิสัยเสียตรงที่ว่าถ้างานอีฟไม่เสร็จอีฟจะไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำเด็ดขาดซึ่งนั่นก็ทำให้อีฟเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ทรมานมากคนที่เคยเป็นโรคนี้จะรู้เลยว่า ทำยังไงก็ได้ให้ไม่เป็นแบบนี้อีก ให้ไม่เป็นโรคนี้อีกนะคะ ดังนั้นก็ถ้าสมมติว่าใครเป็นช่างสักนะคะ หรือทำอาชีพอะไรที่มันต้องนั่งทำงานนานๆนะ เป็นหมอฟันนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศอะไรแบบเนี้ยที่ต้องนั่งทำงานนานๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย ให้รีบไปเข้าเลยนะคะ อย่าอั้น เพราะว่าเวลามันเป็นโรคหรือว่ามันเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วว่ามันไม่สนุกเลย อีกอันนึงที่อยากจะแชร์ทุกคนมากๆเลยก็คือ เส้นประสาทอักเสบค่ะ อันนี้ก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ คือชื่อฟังมันดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เส้นปลายประสาทอักเสบ เส้นประสาทอักเสบอะไรอย่างนี้เนาะ มันเกิดขึ้นจากตอนที่ว่าเดือนนั้นนะอีฟมีจำได้อีฟมี full booking เลยก็คือ 31 วัน มี booking ทุกวันอะไรเงี้ย แล้วมันมีวันหนึ่งเป็นวันที่เราไปจัด tattoo booth ที่งานวันเกิดลูกค้าเราจ้างไปอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นก็คือสักไป 23 เคส แล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะก็ชิลนะ เพราะว่ามันเป็นการสักมินิมอลเนาะ สักเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่าวันถัดมาก็คือวันรุ่งขึ้นเราเองก็มีงานที่สตูต่อ แล้วก็มีงานแบบว่าต่อเนื่องทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่ได้หยุด เราก็รู้สึกแบบตึงบ่าไหล่ เราก็คิดว่ามันก็คงแบบว่าออฟฟิศซินโดรมปกติ เพราะว่าเราเคยเป็นแล้ว แต่ว่าพอวันรุ่งขึ้นนะคะ เราอีฟรู้สึกบริเวณตรงมือของอีฟตรงเนี้ยสองข้างมันชามากๆแล้วเราไม่สามารถกำมือแบบนี้ได้ เราไม่สามารถกำมือแน่นๆได้ เรารู้สึกว่าแบบเราไม่มีแรง แล้วความพีคก็คืออีฟลุกขึ้นยืนจากตรงเนี้ย เพื่อที่จะไปที่ตู้เย็นไปหยิบน้ำมากินอะไรเงี้ย ตอนนั่งฝึกอยู่ที่สตูใช่ไหมคะ แล้วก็กำลังเดินอยู่ระหว่างทางแล้วเรารู้สึกว่าอยู่ดีเราเข่าอ่อน แล้วมันชาลงขา แล้วเราก็เหมือนแบบเหมือนวืดลงไปอ่ะแต่แบบยังไม่ได้ล้มหรอกนะ แต่ว่าเข่าอ่อนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่มีแรงเดิน เหมือนจะควบคุมขาไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วมือก็ชา แล้วมันก็เริ่มขึ้นมาที่ไหล่ แล้วก็ขึ้นมาตรงต้นคออะไรเงี้ย คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันกลัวมากนะ moment นั้นนะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะเป็นอะไรเปล่าวะอะไรเงี้ยเราจะเป็นอะไรตอนนี้ไม่ได้นะ ลูกเพิ่งจะ5ขวบเองอะไรเงี้ย ลูกยังเด็กอยู่เลย เราไม่สามารถป่วยได้ เราไม่สามารถตายได้นะอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่บอกตัวเองตอนนั้น แล้วก็แบบรีบโทรหาพี่ชายว่าแบบมีอาการแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ร้องไห้เลย เพราะว่ากลัวมันแพนิคเนาะ แล้วก็จำได้ว่าหลังจากวันนั้นนะคะ อีฟก็เลยไปหาคุณหมอ แต่ว่าไปหาหมอฝังเข็มก่อนนะ ไปหาหมอแพทย์แผนจีนก่อน ก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นออฟฟิศซินโดรม เราอาจจะทำงานเยอะไป เส้นมันตึงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ไปหาหมอก่อน เพื่อที่จะทำการรักษาแบบทางเลือกแบบที่เราเคยไปตอนที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมตอนนั้นอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าคุณหมอก็จับฝังเข็ม ครอบแก้วกระตุ้นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็บอกว่าเป็นปลายประสาทอักเสบนะ อาจจะเกิดจากการทำงานนานนู่นนี่นั่น คุณหมอก็ทำทรีทเมนต์ให้แล้วก็นัดไปรักษาต่อเนื่อง แล้วก็ให้ยามาแช่มือแช่เท้า ซึ่งเราเองก็ยังไม่สบายใจ เพราะวันรุ่งขึ้นโอเคมันรู้สึกเบาลงนิดนึง แต่มันยังไม่ได้หายไป อีฟก็เลยเลือกที่จะไปหาหมอแผนปัจจุบันที่อีฟรู้สึกว่าไว้ใจคุณหมอคนนี้เพราะว่าเขาเป็นอาจารย์หมอแล้วก็ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆ พอไปหาคุณหมอเล่าให้คุณหมอฟังว่าเอ้ยเป็นอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณหมอก็มาแบบจับตามเส้นจับตามกล้ามเนื้ออะไรของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วินิจฉัยออกมาตรงกันว่าเป็นปลายประสาทอักเสบแล้วเขาก็บวกขึ้นนิดนึงก็คือบอกว่ามีกระดูกอักเสบด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยให้ยาแก้อักเสบยาแก้อาการต่างๆมา ยานวดยาอะไรมาแล้วอีเป็นอาการนี้อยู่ประมาณ1อาทิตย์ที่มันเป็นหนักๆอะค่ะที่จะต้องกินยาทุกๆวันอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นอะก็รู้สึกว่าอาจจะต้องพักงานสักแป๊บหนึ่งหรือว่าอาจจะรับงานได้แต่ว่าอาจจะต้องเว้นระยะนิดนึงอาจจะต้องแบบว่าเว้นช่วง ของลูกค้าอาจจะไม่ต้องคิวแน่นเท่าแบบว่า <laughs> เดือนที่แบบว่า full booking หรือว่าแบบทำวันหนึ่งหลายๆเคสอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราต้องให้ร่างกายของตัวเองได้พักผ่อนด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองอีกแล้วก็เริ่มคิดเป็นครั้งแรกที่อีฟเริ่มคิดกับตัวเองว่าเราควรจะมีคนมาทำงานแทนเราได้แล้วเราควรจะมีคนที่มาช่วยเราทำงานได้แล้วก็คือเลยเริ่มคิดหาแบบหาทีมอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปประกาศหาช่างแบบหาคนมาร่วมทีมมาร่วมงานด้วยกันอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำอาชีพนี้ไปจนแก่ได้แน่ๆดังนั้นน่ะฉันต้องเริ่มหาทีมและหาคนที่มาร่วมงานทำงานไปด้วยกันอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามดูแลตัวเองตลอดแบบหลังจากเสร็จเคสนึงอะไรเงี้ยก็จะมายืดเส้นยืดสายเดินไปเดินมาออกกำลังกายอะไรอย่างงี้คือไม่อยากให้ตัวเองกลับไปเป็นแบบนั้นอีกนะคะแล้วก็หลังจากทำงานเสร็จทุกวันก็จะมายืดออกกำลังกายคือแบบรู้เลยว่าแบบว่าการประสบความสำเร็จอะคือต่อให้มีเงินเยอะแค่ไหนต่อให้มีชื่อเสียงมากมายขนาดไหนถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงนี่ก็คือทุกอย่างมันคือศูนย์หมดเลยนั้นอะก็อยากจะแบบมาบอกทุกคนว่าใครที่กำลังทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่โอเคมันอาจจะสนุกกับงานก็จริงมันอาจสนุกกับการที่แบบว่าเราสามารถสร้างเงินได้เยอะก็จริงสามารถแบบว่าทำเงินได้เยอะจากอาชีพนั้นๆก็จริงแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีๆสุขภาพร่างกายเราแบบไม่แข็งแรงเราเจ็บออดเจ็บแอดอะไรเงี้ยเงินที่เราได้มาสุดท้ายเราก็จะต้องไปรักษาตัวเอง ถ้าสมมติว่าใครรู้ตัวว่าตัวเองแบบบ้างานมากๆทำงานจนเริ่มมีอาการหัวปวดไหล่ปวดตามตัวหรือไม่สบายตัวเองตรงไหนอะไรเงี้ยอีฟอยากให้ทุกคนหยุดแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะฟังเสียงร่างกายของเรานะคะในวันที่เขาพยายามกระซิบบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะอะไรเงี้ยพักหน่อยไหมไปเที่ยวหน่อยไหมอีฟอยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงร่างกายของตัวเองแล้วก็เชื่อฟังเขาหน่อยเพราะว่าร่างกายเรามันไม่เคยโกหกเราเนาะมันจะมีสัญญาณเตือนมาตลอดแต่เราให้เราแบบเหมือนกลับมาอยู่กับตัวเอง grounding แล้วก็ฟังเสียงตัวเองเยอะๆว่าเขากำลังบอกอะไรเราอยู่อย่ารอให้เขาตะโกนอย่ารอให้เขาต้องแบบว่าเป็นอะไรหนักๆก่อนเราถึงกลับมาดูแลเขานะคะวันนี้ถ้ายังแข็งแรงอยู่ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะทุกคนยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อีฟด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ